เราอยู่กับพี่ฟาง
ค่ะ
พี่ฟางบอกว่าพี่ฟางอยากจะทำ ยังไงนะ
อยากจะทำคลิปแบบว่าเป็นเกี่ยวกับการกินค่ะ
ทำไมต้องเป็นคลิปเกี่ยวกับการกิน
เพราะรู้สึกว่าปกติเป็นคนชอบแบบไปกินนู่นกินนั่นกินนี่
อ่ะ
อ่า
ทีนี้คำถามคือเราที่เราทำออกมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คนดูได้อะไร
จริงๆเราไม่ได้ยังไม่ได้คิดถึงว่าคนดูได้อะไรแต่ว่าเราแค่มองว่า เราแบบว่า ไลฟ์สไตล์เราชอบกินใช่ไหม
อืม
อ่ะเราก็เลยอยากเห็นว่าอยากแบบว่าสมมติเรากินร้านนี้แล้วเออมันอร่อยอะไรเงี้ยเราก็ว่าเอ้ยอันนี้อร่อยอันที่เรากินอร่อย
อ่ะอร่อยแล้วไง
อ่ะแล้วเราก็อ่ะบอกเขาไปว่าอ่ะมันร้านนี้นะเผื่อว่าถ้าเกิดมีคนอยากกินอะไรแนวนี้เขาก็อาจจะสมมติผ่านมาแถวนี้เขาก็อาจจะเอาร้านเนี้ยมีคนบอกอร่อย
อ่า เพราะฉะนั้นคนดูได้อะไร
ค่ะ คนดูได้อะไร คนดูได้ข้อมูลได้ความรู้
ถูกต้อง
โอ้
คือรู้ไหมเราทำ
ค่ะ
playlist มา playlist หนึ่งชื่อว่า ไม่พูดพร่ำทำเพลงคือเมื่อก่อนเนี่ย
ไอ้ยคุณนะ อืม
เนื่องจากว่าเราตอนที่เป็นโควิดใช่ไหมก่อนที่เป็นโควิดเนี่ยจริงๆเราเดินทางคนเดียวเวลาไปไหนมาไหนคนเดียวเราก็จะกินข้าวคนเดียวแต่ว่าเราอ่ะ
อืม ค่ะ อ่า
ไม่ชอบพูด
อืม
มันมี playlist อยู่ playlist หนึ่งนะคะเราก็แบบกินให้ดูอ่ะเราแบบจั่วหัวไปว่าเราจะไม่พูดแต่ว่าสิ่งที่เราอยากจะให้คนดูก็คือเราอ่ะจะใส่เบอร์โทรศัพท์
อ่า อ่า
ใส่เบอร์โทรศัพท์ใส่ชื่อร้านใส่เมนูใส่ราคารวมไปถึงใส่
อ๋อ
ปักหมุดไปให้ใน description อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า อ่าอ่า
สิ่งที่เราอยากจะให้คนดูเขาดูเนี่ยก็คือให้เขารู้ว่าสิ่งที่เรากินเนี่ยมันอยู่ที่ไหน
ค่ะ อืม
มีเบอร์โทรอะไรเมนูมีอะไรบ้างเราจะถ่ายรูปเมนูให้ถ่ายรูปหน้าร้าน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นบางทีแบบ ทำไปทำไมวะถ้าคือเราไม่ทำก็ได้ใช่ไหม
ใช่แต่ว่าอ่าเข้าใจ
แต่ว่าแต่อันเนี้ยคือเราทำเพื่ออะไรหนึ่งคือโอเคเราได้กินแล้วแบบ ร้านนี้เราไม่ได้ไปบ่อยอ่ะพี่ฟางนึกออกมาพอเราไปเสร็จปุ๊บเฮ้ยมันอร่อยเราอยากให้เพื่อนเรากินตาม
อืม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  อืมอืม
ซึ่งมันจะมีเปล่าไม่รู้แต่ว่าเขาดูแล้วเขาแบบเฮ้ยถ้าคนที่เขาอยากจะไปตามเขาก็ไป
อืม
คนที่ไม่ได้กินแบบเราก็ช่างเขา
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมเออถูกว่ะใช่ใช่
สิ่งที่เราอยากจะให้ แบ่งปันบอกเพื่อนเฮ้ยแม่งร้านนี้แบบ
อืม อืม
ส้มตำแบบ แต่ว่าต้องส้มตำแบบกากหมู ปลาร้าใส่ ปลากรอบเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่าต้องเป็นร้านนี้เท่านั้น
ใช่
อ๋อ
แล้วคนที่หาเขาจะเจอเพราะว่าสิ่งที่เราเพราะเราจะเจอในสิ่งที่เราหา
อ่า อืม
โอเคก็ประมาณนี้อันนี้เป็นไอเดียคร่าวๆในการเราจะบิดไปถึงไหน <laughs> หาเนี่ยเดี๋ยว หาว่าจะโอ้ เอาไปเดี๋ยวโอเคโอเคอ่ะมันจับหน้าพี่ฟางเอาไม่เป็นไรเราก็จะเล่นกันไปนะอันนี้
ชอบว่ะเอ้ย
โอเคอันนี้เดี๋ยว คลิปนี้เดี๋ยวเอาจบคลิปก่อนโอเค แค่นี้ก่อนบ๊ายบาย